แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับมีพวกแผ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปหาที่ ทิ้งที่อะไรให้ดีให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ว่าทรงสวยไหมครับผมว่าสวยนะผมยังทักกับเจติ๊กเลย แค่นี้ก็พอแล้วที่บ้านไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะครับ มาชมกันได้นะครับมาชมของจริงกันได้นะครับชมได้อีกประมาณแค่อาทิตย์เดียวนะครับ หลังจากนั้นส่งมอบแล้วก็ขออนุญาต ปิดจ็อบแล้วก็ไม่อนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ถ้ามาชมก็จะมีรั้วอยู่นะครับมีรั้วรอบ อาจจะมาเดินดูข้างนอกเฉยๆก็ได้นะครับหรือไม่ก็คือแนะนำเนี่ยเข้าไปที่ร้าน จะดีกว่านะครับผมจะดีกว่า โอเคฝากแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณมากๆนะครับผมใช่ครับส่วนคุณวิสิตเดี๋ยวผมโทรคุยนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอโทรคุยนิดนึง ผมว่าจะเลื่อนนัดวันอาทิตย์เนี่ยเป็น วันจันทร์นะครับถ้าเป็นไปได้เพราะว่าผมจะเดินทางติดตั้ง บุรีรัมย์วันเสาร์นะครับกลัวเดี๋ยวกลับมาไม่ทัน นะครับอาจจะกลับมาถึงสายเลยเดี๋ยวขอเลื่อนไปดีกว่านะครับหรือถ้าคุณสะดวกเนี่ยอาจจะขอเป็นพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวยังไงผมโทรหา โอเคครับขอบคุณมากครับ